พี่อ้วนนกเขาใหญ่มาแล้วค่ะ วิธีเทียบใช่ไหมคะ วิธีเทียบ
ก็ วิธีแก้นกตัวเมียที่ดุ นะครับคือต้องปล่อยให้ตีกับตัวผู้ให้ตัวผู้ชนะ
อ๋อ
แล้วก็จับออกมาเทียบ
แต่เราไม่ได้ให้ตีกันแบบว่าเหมือนไก่
ไม่ไม่เรา เราเราให้ตีดูดูว่าเอาแค่ตัวเมียแพ้หนี
ค่ะ
เฉยๆ เพราะว่าถ้าไม่ยอมเอามาตีกันนะ มันจะช้าเราจะใช้เวลาจดนานมาก เพราะเราไม่มีเวลาขนาดนั้น
อืม สวัสดีค่ะ พี่อ้วนนกเขาใหญ่นะคะ ตอนนี้หนูกับพี่อ้วนกำลังจะ เอา
เราเรียกว่าเทียบการทำเทียบ
เทียบ เจ้ายักษ์นะคะ
หาสามีให้เจ้ายักษ์
กรงนี้คือเจ้ายักษ์นะคะ ลูกสามกุก เรียกใส่กุกคูอ่าง
อ่างคูกุก
คูกุกนะคะ กับ เจ้าบีสายเทพนมนะคะ คูอ่างสองคำนะคะ คือที่ที่เราเอาเจ้าบีเนี่ย เพราะว่าบีเขาเป็นนกต่อด้วย แล้วก็เสียงดีเชื่อง เรื่องเสียงเนี่ยจัดจ้านคารมดี
อารมณ์
เจ้ายักษ์ก็คารมดีนะคะ ท่านใดที่จะเริ่มเพาะขยายพันธุ์ก็ทำอย่างหนูได้นะคะ เทียบก่อน อันนี้คือการเทียบครั้งแรกเลยนะคะ เพิ่งเอาเข้าเทียบ แต่ยังเอาติดไม่ได้เพราะว่าพี่ยักษ์เขาทำท่าเหมือนจะจิกยังยัง ยังทำท่าจะจิกอยู่นะคะ เมื่อกี้ก็มีครูใส่กันและบีครูใส่ละ แต่คือพี่ยักษ์เขาเป็นตัวเมียมันก็ไม่ได้ครูตอบเนาะ
ยักษ์ตัวใหญ่กว่าเยอะเลย
ใช่ไหม
ใช่
คิดว่าได้ไหม ถ้าสองตัวนี้จะผสม เจ้าบีนะคะ ผ้าเขียว
แล้วแต่อารมณ์บางอารมณ์ก็ไม่คูอ่างบางอารมณ์ก็คูอ่าง
อืม แต่เขามีสายเทพนมไงทุกคน
สองกุกเต็ม
ยักษ์เนี่ยสามกุกเต็มนะคะ คูอ่าง เกือบทุกคำ นะคะ คือเขาไข่มากี่รอบแล้วนะพี่อ้วน
หลายรอบแล้วครับ
พี่ยักษ์อะเนาะ เราก็เลยตัดสินใจว่า
ใช่
ลองหาให้ดีกว่าไหม แต่คือว่าที่หนูดูดูเนี่ย บางตัวก็แก่ไป บางตัวก็เด็กไป ก็เลยว่าเออบีเราเห็นมาตั้งแต่เล็กแต่น้อยมันก็เป็นลูกเพาะเราด้วยนะเนาะ เจ้าบีอะ พ่อเป็นเทพนม แม่เป็นเทพนม แล้วเราก็เลี้ยงเขามาตั้งแต่เปิดช่องแรกๆเลยเจ้าบีอะอยู่กับเรามานานละ แล้วพี่ยักษ์ก็ตัวต่อมาใช่ไหม
ใช่
เราก็เลยคิดว่าจะไปหาตัวอื่นทำไม
แล้วก็อุตส่าห์ได้เอ่ออะไรนะได้สามกุกคูอ่างมา
อืม ไอตัวแสบมาป้าป๊าไอตัวแสบมาข้างหลัง
ก็กล่าวว่า มีแมวมอง ก็กะว่า จะเอามาทำพ่อนกก็กลายเป็นตัวเมียอีก
อืม อืม
ไม่เอา
อุตส่าห์ซื้อตัวนั้นมา
หนูมองมากอะวันเนี้ยไป
คือวิธีวิธีการที่จะผสมเนี่ยคือเขาทำอย่างนี้ใช่ไหมคะพี่อ้วน
ต้องเทียบกรงไว้ข้างๆกันจนกว่านกจะนอนด้วยกันนะครับ
อ่า อ๋อ เราก็ต้องทำที่แขวนไว้ข้างกันใช่ปะ
ใช่
คือพี่ยักษ์อะเขาเขา เป็นนกตัวเมียที่เสียงใหญ่อยู่แล้ว เราก็เลยจะบีดเสียงให้มันเล็กลงมาหน่อยนึงเนาะ เพราะเจ้าบีอะเสียงมันเล็กกว่าพี่ยักษ์เนาะ ก็เลยจะให้ลูกอยากได้ลูกเสียงเล็กกว่าพี่ยักษ์หน่อยนึงนะคะ ไข่หลายรอบแล้ว แล้วก็นอนอย่างเดียวเลยนอนรังอย่างเดียวเลยทุกคน พี่ยักษ์ไม่สนใจเลยเหรอลูก หืม ไม่สนใจเลยเหรอลูก พี่อ้วนคิดว่าพี่ยักษ์อะจะหาคู่ยากไหม ในใจพี่อ้วนอะ
เราสิหายากเราต้องการครูอ่างตลอด
อ๋อ
แต่มันไม่ได้ได้มาก็เป็นตัวเมีย
อืม
รอก็นานแล้วนะครับยังไม่เจอนกคูอ่างมีก็เป็นนกเฉลยที่เพิ่งชำไว้
เราต่อมาได้เอง
ใช่คูอ่างสี่ห้าคำ
แล้วหนูก็ไม่อยากให้
มันไม่เชื่อง
ใช่
เราต้องการนกที่แบบว่าเป็นสายนกต่อ
อืม
นะ
เจ้าบีเขาก็ออกต่อแล้ว เขาได้เฉลยแล้ว แต่เราไม่ได้ลงก็เท่านั้นเอง
เออตีเขาอย่างเดียวเลย
ใครพี่ยักษ์ก็เหรอ
ไอ้บี
เสียงเจ้าบีเขาดีเนาะ
มาบีมานี่มา เร็ว
มองหน้ามองหน้า พออย่ายุ่ง กำลังจีบสาวอยู่ ก็คงจะประมาณนั้น แต่บีหัวกลมมากเลยนะ นี่คือจะจิกพี่ยักษ์นี่คือจะยังไงเนี่ย จะสู้กันเหรอ ไม่ยอมกันเหรอ
ตัวผู้ต้องตีตัวเมีย กรงก็แคบ อืมตีเขาก่อนเห็นไหมล่ะอ่า จะได้ช็อตเด็ดเนี่ยดีๆไหมนะ เอาเขาก่อนอ่ะดูเหอะมัน นิสัยอ่ะน่ะ
อืมอุ้ย
อืมนิสัยอ่ะ
พี่ยักษ์ตีนะคะทุกคน
เนี่ยนิสัยเดียวกับมาริอะเป็นอย่างเงี้ยมาริทุกวันนี้ที่หาผัวไม่ได้เพราะอย่างเงี้ย อืม อายุรุ่นเดียวกันเนี่ยนกสองตัวเนี่ย
บีแก่กว่า
เออบีเก้กว่า
บีตั้งแต่เปิดช่อง
บีเป็นเออมีนกรุ่นแรกที่พอ
อืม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 
ลืมไปว่า <laughs> บีเป็นมีเชือก
<laughs>
อืมอืมอืมอ่าอ่า
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวให้เขาคุยกันสักพักนึงนะคะทุกคน
แต่ถ้าตัวผู้ชนะตัวผู้จะไปตีตัวเมีย
อืม
คือคือชนะก็คือไปจ่าฝูง
อืม
คุมเนี่ยแต่ดูดิมันเอากอก่อนอะดูดิ อืมดู
แล้วจะหาผัวได้ง่ายๆไหมล่ะลูก
อืมไอ้บีถอดใจแล้ว อืมโอ้โหโดนเต็มหน้าเลยบีสะบัดหน้าเลย อือหือหน้าทิ่มเลยตัวใหญ่กว่าด้วยบีเสียเปรียบนะเนี่ย
อืม
ดีเหมือนกันดีมีข้อดีเหมือนกันไอ้บีมันจะได้ไม่หายข้าง
อืม
โดนซ้อมแล้วหายข้างอือหือเรียบร้อย
ปีกขาดไง
เรียบร้อยแพ้แล้ว แพ้แพ้แล้ว
อยากแพ้เหรอ
เออยักษ์แพ้แล้ว แพ้แล้วหนีออกแล้ว แพ้แล้วยักษ์แพ้แล้วโหโดนลูกเดียวแพ้เลย เอาแล้วยักษ์แพ้แล้วตอนเนี้ย จบ จบแล้วยักษ์แพ้ยักษ์แพ้
อยากมาหาแม่มาลูกมา
ออกมามา
มาเร็วมาหาแม่เร็ว หลังจากที่ชนะพี่ยักษ์นะคะ
สาเหตุที่เราปล่อยตีกันก็เพราะว่าพี่ยักษ์เขาไม่ยอม
อืม
ยักษ์ไม่ยอมตัวผู้ง่ายๆนะครับยักษ์เป็นนิสัยแบบว่าตัวผู้เนาะนิสัยตัวผู้ยักษ์เป็นนิสัยตัวผู้ไม่ยอมตัวผู้ง่ายครับจดก็จิกกันจดก็จิกกันก็เลยตัดสินใจ
อืม จ้ะ
ปล่อยให้ตีกันเพื่อที่จะให้แพ้และก็เป็นอย่างที่เราคิดนะครับยักษ์แพ้แล้วตอนนี้
อืม
ยักษ์แพ้แล้วตอนนี้ก็ง่ายแล้วครับ แต่ก็อ้วมเหมือนกันโดนตีไปสองทีนะครับโดนตาด้วย
เดี๋ยวหนูกลับกล้องให้ดู ตอนนี้เจ้าบีก็เริ่มแบบ
แจงเราแล้ว
เริ่มคลั่ง คลั่งรัก นะคะ พี่ยักษ์ก็ไม่ได้เป็นอะไรมากจริงๆทุกคน เพราะว่าพี่ยักษ์อะล่อเขาหลายดอกมาก
พี่ยักษ์ตีเขาก่อนนะครับ
ตีเขาเยอะมากอืม
เปิดก่อนด้วย นี่ครับนิสัยตัวเมียที่เอ่อ ถ้าใครจำแม่มะลิได้นะครับแม่มะลิก็เป็นอย่างนี้นะครับเอาเข้ากรงผสมเอ่อเทียบแล้วอะไรแล้วปล่อยเข้ากรงผสมก็ผลท้ายก็ไปซ้อมตัวผู้
อืม
แม่มะลิก็เลยไม่ได้เพาะอีกเลย
คือตอนแรกอะหนูจะไม่เอาพี่ยักษ์อะผสม แต่เขานอนรัง เขานอนมาเป็นแบบอาทิตย์สองอาทิตย์จนพี่อ้วนบอกว่าไม่ได้นะคุณนอนอย่างเงี้ย เดี๋ยวเขาโทรม
ใช่ครับ
เขาคงอยากมีลูกแหละ ก็คือ
เพราะเราเราเอาไข่เขาทิ้งหลายรอบแล้ว
ใช่ หนูไม่ได้ถ่ายให้ดูเพราะว่าหนูคิดว่าเออก็แค่ไข่ลมไข่ลมอะไรเงี้ยแต่เขานอนรังจนแบบจนไม่ออกมาหนูก็เลยแบบเอ้ยเอาไงดีวะก็เลยถามพี่อ้วนว่านอกจากแบบเราซื้อนกคูอ่างเข้าอะเรายังหาตัวอื่นได้อีกไหมอะไรอย่างเงี้ยก็เลยมองไปมองมาเอาบีมันเป็นนกในค่ายเราแล้วมันเชื่องอยู่แล้วนะ
น้องไม่ยอม
ก็เอาบีดีกว่าไหมอะไรอย่างนี้ก็เลยคุยแล้วตกลงกันแล้วบีมันก็เสียงดีด้วยทุกคน
ก็จะดูนะครับว่าเข้ากันได้ไหมถ้าเข้ากันได้ก็จะ อ่าลองให้ทับ สัก สองครั้ง
อืม
นะครับทับดูเชื้อก่อนว่ามีไหม ถ้ามีก็จะให้ยักษ์ฟักไข่ตัวเดียวนะฮะ
อืม
ลองให้เขาฟักไข่เขาเขาอยากฟัก
อืม
ลองให้เขาฟักเอง นะครับ
ก็คงจะเจ็บเปล่าหายแล้วมาหาแม่มาลงมา
นี่ฮะ คู่กัดกับผมเลยนะครับเนี่ย
มาหาแม่มาเร็วคนเก่ง
คู่กัดคู่กัดกันเลยเนี่ยไม่ยอม
หาแม่มา หาแม่ไหมมา หาแม่
เราก็เอาอ่าที่ออกกำลังกายนกเรานะ
จะเอาให้พี่ยักษ์อยู่
มา นะครับนี่โหเห็นไหม
โอ้ แน่เราอะ
คู่กัดกับผมนะบอกแล้วว่ายักษ์กับผมไม่ถูกกันนะ เนี่ยดูดูยื่นมือไปก็จะตีอย่างเดียวเนี่ย
พี่ยักษ์อย่าแกล้งพ่อสิ
เนี่ย
ยังเจ็บอยู่เลยนะตา
ดีกันนะเนี่ยดูเหอะ อืม เดี๋ยวปล่อยไอ้บีออกมาตีซะ
<laughs> ตอนนี้ก็ปล่อยให้พี่ยักษ์เขาอยู่กับหนูไปก่อนเนาะแล้วก็เดี๋ยวหนูจะถ่ายเก็บสตอรี่ไว้ให้ดูว่าจะเป็นยังไงต่อนะคะทุกคน ทำอะไรอ่ะ
ผูแขน
ไม่ไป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 
ปวดแขนเนาะ
ไม่ไปไปไม่ได้แล้วค่ะ
โอเคเดี๋ยว
โอเคอันนี้คือวิธีเทียบใช่ไหมคะวิธีเทียบ
ก็ วิธีแก้นกตัวเมียที่ดุ นะครับคือต้องปล่อยให้ตีกับตัวผู้ให้ตัวผู้ชนะแล้วก็จับออกมาเทียบ
อ๋อ แต่เราไม่ได้ให้ตีกันแบบว่าเหมือนไก่
ไม่ไม่เรา เราเราให้ตีดูดูว่าเอาแค่ตัวเมียแพ้หนี
ค่ะ
เฉยๆเพราะว่าถ้าไม่ยอมเอามาตีกันนะมันจะช้าเราจะใช้เวลาจดนานมากเพราะเราไม่มีเวลาขนาดนั้น นะครับเพราะว่าอันนี้เราต้องการให้เช็คเชื้อเจ้าบีด้วย
อืม ว่ามีหรือเปล่า
ใช่ นี่
อือหือ เขาเสียงดีจริงๆนะทุกคน
อือ บี บีมาเนี่ยหาเข้ามาเร็ว มา มา
ลืมไปใช่ไหมเมื่อกี้ว่าตัวเองไม่ได้ปิดประเอประตูอะ
ใช่
<laughs>
เร็ว
จะตก
หางหักหมดแล้วครับบี
เมื่อกี้เขาไม่ได้ตั้งใจจะตีพี่ยักษ์เลยนะ เนาะ
ไม่ตีก็โดดไปโดดมายักษ์ตีก่อนนะครับ
อ่า ยักษ์เริ่มก่อน
ชอบบีตรงที่ว่าเรียกถี่มากนะครับบีเป็นนกแก่เรียกครับแก่เรียกแก่คู ครับ
เดี๋ยวเราจะลองเทียบ
ลูกเทพนม เอ่อลูกเทพนมจะสไตล์นี้หมดเลยนะครับคารม
ค่ะ
ทีเรียกทีทุกตัวนะครับเดี๋ยวจะเอาขึ้นมาเช็คอีกหลายตัวนะครับเพราะว่าตอนนี้เราเลิกเพาะแล้วหยุดหยุดเพาะหยุดเพาะชั่วคราวนะครับตอนนี้หยุดพักพ่อนกและแม่นกด้วย
อืม
นะครับหยุดพักชั่วคราวนะครับก็จะมีเอ่อเขาเรียกอะไรอะน้องเจ้าบีที่เหลือนะครับที่เหลืออยู่ประมาณ
อืม
สี่ห้า ตัวนะครับตอนนี้ครับรอเช็ครอขึ้นเช็คอยู่นะครับว่าหนึ่งเป็นเทพนมไหมสองถ้าไม่ใช่เทพนมก็จะสไตล์บีหมดเลยนะครับเรียกทีนะครับครูเก่งนะครับอืมเดินครูเดินครูเราเลยเนี่ยดูเดินเรียกเดินครู
อืม อ้าว ลูก ลูก ถ้าลูกสาวหนูไข่แล้วมีลูกก็จะสไตล์แบบว่า แก่เรียกแก่ครู
ใช่เป็นนกต่อดีมาก
แล้วพี่ยักษ์เขาก็เรียกครูอยู่แล้วอ่ะ
ใช่ก็จะดีมากเลยสำหรับนกต่อนกต่อถ้าเรียกทีทีครูเก่งๆนี่มีใช้ไปกว่าครึ่งเลย
เอ๊ะ บางคนจะสงสัยว่าพี่ยักษ์อะสามกุกแล้วนะ ครูอ่างด้วยนะ แต่ทำไมเอามาใส่กับสองกุก
ใช่
ครูอ่าง
จริงๆอะอยากใส่สามกุกให้มันได้สามกุกเลยแต่มันไม่มี
แต่พี่ยักษ์เขาเป็นลูกนกป่าแท้นะ อย่าลืมว่าถ้าใส่กับสามกุกก็อาจจะแบบว่าไม่ออกมาสามอยู่ดีแหละ อะไรอย่างเงี้ย
เราไม่รู้เหล่าครับแต่อย่างพูดถึงว่าอย่างเจ้าบีเนี่ยเหล่าเขาอะ
อืม เรารู้เราพ่อเราแม่เนาะ
เหล่าพ่อเขาอะให้ลูกได้ทุกกุกนะครับตั้งแต่ริวนะครับให้ลูกริวเฟืองได้ให้ลูกหนึ่งกุกได้ให้ลูกสองกุกได้แล้วก็ให้ลูกสามแกมสี่ได้
อืม อืม อืม
ถามว่ามีมีสามแกมสี่ด้วยเหรอมีครับนี่ไงเจ้าใหญ่เจ้าใหญ่เป็นเทพนมนะครับสามแกมสี่แล้วก็มีน้องเจ้าใหญ่อีกตัวกำลังรอเช็คนั่นสามกุกเต็มนะครับยกปีกเห็นมารอบนึงนะครับ
อืม เจ้าใหญ่อะหนูไม่ค่อยได้ถ่ายให้ดูเพราะว่าถ่ายโอ้ยพี่ยักษ์ เพราะว่าถ่ายทีไรอะเขาก็ไม่ยกให้สักทีเหมือนเขาห่วงตัวทุกคนเดี๋ยววันหลังจะแอบถ่ายให้ดู
ใช่ ใช่
เจ้าใหญ่เป็นสี่กุกเทพนมครูอ่าง
ใช่ครับเจ้าเจ้าใหญ่เป็นเอ่อเขาเรียกอะไรเป็นนกที่รู้นะครับถ้าเราตั้งใจให้เขาคูเพื่อที่จะเช็คเทพนมเขาจะยกแค่ตับแรกและตับสองเขาก็จะยกไม่สุดแล้วเขาก็จะไม่ยกอีกเลย
อืม อืม อันนี้ก็เดี๋ยวจะติดตามผลต่อไปนะคะ วันนี้ก็เหมือนมาแก้ให้พี่ยักษ์แพ้ตัวผู้นะคะ
ใช่ครับเพราะว่า
แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำการเทียบไว้ด้วยกันเนาะ
ใช่ตอนแรกแม่มารีก็คิดจะทำอย่างนี้แหละแต่ก็คือว่าเราจะไม่มีนกต่อตัวเมียเลยถ้าถ้าตัวเมียแพ้ตัวผู้แล้วก็จบ
อืม โอเค งั้นเดี๋ยวรอติดตามกันต่อไปนะคะ ว่าจะเป็นยังไง
เป็นอันนี้เป็นวิธีของเรานะ
ใช่
เป็นวิธีของเราที่เราจะลองศึกษาดูว่ามันเป็น ทางออกที่ดีของนกตัวเมียที่เก่งกว่าตัวผู้อ่าดุ
ดุจัด อ่าดุจัด ทุกคนจะสังเกตได้เลยว่าเมื่อกี้พี่ยักษ์เริ่มก่อน พี่ยักษ์เอาเขาก่อนเลยนะ
ใช่
เอาเจ้าบีก่อน
เดี๋ยวเราจะเทียบนะครับวันนี้วันที่เท่าไหร่
ยังไงก็
วัน
วันนี้วันที่สิบเอ็ดค่ะ เดือนมีนา
สิบเอ็ดใบใช่วันนี้วันที่สิบสอง
สิบเอ็ดไม่ใช่เลย
สิบสองสิบสองวันนี้วันศุกร์ที่สิบสองนะครับวันศุกร์ที่สิบสองมีนานะครับศุกร์ที่สิบสองมีนานะครับหกสี่เนาะ
อ๋อ จ้ะ
โอเคศุกร์ที่สิบสองมีนาหกสี่
เดี๋ยวรอดูกันต่อไปผ่านไปสักอาทิตย์หรือสองอาทิตย์ว่ามันจะเป็นยังไงต่อเดี๋ยวหนูรายงานผลให้ฟังนะคะ
เดี๋ยวเราจะทำที่แขวน
โอเค
ได้ ได้ที่เอาใหญ่ ไม่ดูกรง ไม่เอาเราออกมา จะเท่ากัน
อึ๊บ
เดี๋ยวเราขยับนะครับ มีโอกาสจะจิกกันสูง นะครับเราต้องขยับ ให้กรงมาชิดกันนะครับ
อันนี้คือวิธีเทียบใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ทางที่ดีนะครับ คือทางลาดยาง
อืม นึกว่าจะได้ความรู้
โอเคนี่นะครับได้แล้ว
มีน้องๆหลายท่านสอบถามเข้ามานะคะ ว่าพี่เทียบนกยังไง เทียบอย่างนี้เลยได้นะคะทุกคน
ถ้าพูดถึงว่าถ้าเทียบแบบข้างนอกนะครับให้หาผ้าคลุมนะครับผ้าคลุมทุกด้านเลยนะครับถ้าเป็นข้างนอกนะเอาผ้าคลุมให้เห็นให้นกเห็นกันแค่ด้านเดียวพอ
ค่ะ อืม
คือด้านข้างเฉยๆเพราะงั้นคลุมผ้าหมดกันอะไรแล้วรบกวนนะครับ
อืม
แล้วก็เอ่อ ให้ใช้เชือกผูกกรง นะครับไม่ให้แกว่ง นะครับแต่อันนี้
อ๋อ ให้เหมือนเหมือนเป็นแพ็กเกจเดียวกันว่างั้นเถอะ
ใช่แต่อันนี้คืออยู่ในบ้านนะครับ
ไม่เป็นไร
ครับ
เอ่อ มันมีเด็กๆหลายๆท่านนะคะ ที่ติดต่อสอบถามเข้ามาเรื่องวิธีการเทียบการผสมกันอะไรอย่างเงี้ย บางท่านก็โทรเข้ามา ก็คือหนูอ่ะไม่ไม่ได้มีนกที่จะพร้อมเทียบไงทุกคนก็เลยไม่ได้เทียบไว้ให้ดู แต่อย่างเงี้ยคือเราคิดจะผสมพี่ยักษ์แล้ว เราก็เลยเทียบไว้ให้ดูว่าวิธีเทียบเขาเทียบอย่างนี้นะจ๊ะ เทียบทิ้งไว้นานไหมคะพี่อ้วน
จนกว่าเขาจะนอนคอนเดียวกันเบียดกรงกันนะครับหมายความว่า ถ้าเอาตามหลัก หลักหลักความเป็นจริงที่ สัตว์ที่เขาเพาะกันนะครับ
อืม
ก็คือว่าเทียบจนกว่าเอาคอนนะครับคอนให้ไปทางทางเดียวกันนะครับสองกรงให้คอนมันเป็นทางเดียวกันนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เราคอยดูตอนกลางคืนนะครับว่านกสองตัวเนี้ยมานอนใกล้กันหรือยังถ้านอนเบียดกันเมื่อไหร่ก็เอาเข้ากรงผสมได้
ค่ะ อืม
แต่สำหรับฟาร์มพี่อ้วน นะครับเรา เคยไปดู คลิปคลิปหนึ่งของต่างประเทศของเวียดนามนะครับ
ค่ะ
อันนั้นเขาเลี้ยงแบบปล่อยตัวเมียนะครับแล้วเขาก็เอานกตัวเมียนะเข้าไปในกรงตัวผู้
อืมอืม อืม
ให้ตัวผู้ทับ
ค่ะ
ทุกวันวันละครั้งแบบไก่เลยทับแบบไก่เลย แล้วพอ
อืม
อ่าได้สักสองสามครั้งเขาก็พอ
อืม
แล้วเขาก็ให้ตัวเมียฟักไข่เอง
ค่ะ
บนหลังกรง
อ๋ออ๋อโอเค เข้าใจ
แล้วเขาก็ พอได้ลูกเขาก็เอาลูกมาป้อน
อืม
นี่ก็เหมือนกันครับ จะเป็นครั้งแรก
คู่แรกของเรา
เป็นคู่แรกของเรานะครับ ที่ เรา จะปล่อยนกตัวผู้ คือปล่อยตัวใดตัวหนึ่งเข้าไปในกรงนะครับ
ค่ะ
ให้ตัวผู้ทับ นะครับ แล้วเราจะเช็คเชื้อว่ามีไหม ถ้ามีเชื้อเราก็จะให้พี่ยักษ์
เลี้ยงเองค่ะ
ฟักเอง เลี้ยงเองนะครับ
แต่
โดยที่ไม่ได้เอาไป
ให้แม่มือปืน
ให้มือปืนหรือว่าเราไม่ได้เอาเจ้าบีเข้าไปอยู่ด้วยกันตลอดนะครับ ก็คือจะให้เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว
คู่แรกของเรา
คู่แรกเพราะว่าเราไม่ต้องการที่จะให้ นกโทรมนะครับ
ค่ะ
เพราะว่ามันมีโอกาสที่จะตีกันตลอดเวลาแหละครับ จริงๆแล้วอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่าตอนนี้ของเราที่เพาะอยู่หลิวตันก็ตีตัวผู้อ่วมเลยครับ
อันนั้นอันเมื่อกี้ก็ตี
ธรรมดา ใช่ครับ
เมื่อกี้ก็ตีกันไม่ต้องรอนานหรอก เมื่อกี้ก็ตีกัน
อันนี้เราจะทำแบบเวียดนามนะครับ
โอเค
ที่เราเห็น
คือหนึ่งกว่าเราจะตัดสินใจหาคู่ให้เจ้ายักษ์มันก็ยากแล้ว
แต่ถามว่าทำอย่างเงี้ยดีไหม
ค่ะ
ไม่ดีหรอกครับ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่า คนที่ไม่มีเวลาคนที่มันเรื่องเยอะกว่าจะเรามาสังเกตนกว่าเข้ากันได้ไหมจะจับตัวเมียมาให้ตัวผู้ทับ
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยมันมัน ถ้าปล่อยรวมกันเลยก็คือว่าคุณไข่กระจบ
แต่พอดีเราว่างไง
แต่คือทำอย่างนี้คือเราเราไม่อยากให้เอ่อพี่ยักษ์ ไปตีตัวผู้หรือว่าตัวผู้ตีพี่ยักษ์อะไรอย่างเงี้ยครับเราเรา
อืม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 
save นกนะครับ เพราะว่านก
จ้ะ
ทั้งสองตัวนี้เราก็รักทั้งคู่นะครับ
เพราะว่าตัวเจ้าบีอ่ะผ้าเขียวอะค่ะทุกคนมาก่อน เป็นนกชุดแรกของค่าย แล้วก็เจ้ายักษ์เป็นชุดต่อมา
คือ พูดง่ายๆ ทำสไตล์เดียวกับไก่ นะครับทำสไตล์เดียวกับไก่ชนเลยก็คือจับตัวเมียให้ตัวผู้ทับแต่ถ้าพูดถึงนะมันมีนะนกเชื่องจริงๆอ่ะเชื่องจริงๆเลยนะครับจับตัวเมียให้ตัวผู้ทับเลย
จ้ะ อืม
มีจริงๆครับมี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 เป็นคลิปของเวียดนามอยู่เหมือนกันนะครับที่เห็นมาก็คือเขาจับตัวเมียแบบไก่เลยทำแบบไก่เลยจับตัวเมียมาแล้วตัวผู้ขึ้นทับเลย
อืมอืม ก็อันเมื่อกี้มันก็ยังไม่ได้แบบ เชื่องขนาดนั้นไง เจ้ายักษ์คือมันเชื่องกับหนูไง
คือจริงๆอะตัวเมียเราจับได้แต่ตัวผู้อะเจ้าบีอะคือเจ้าบีอะเป็นเป็นสาย สายโหดอยู่แล้วนะครับเจ้าบีเป็นสายโหดใครก็รู้ว่าเจ้าบีโหดอยู่แล้วนะครับ เราก็ลองจดดูนะครับ ลองเทียบดูสักอาทิตย์สองอาทิตย์ก็น่าจะรู้เรื่อง
อันนี้วิธีเทียบนะคะทุกคนทำแบบนี้นะคะ
เราก็เทียบไว้อย่างนี้นะครับ
น้องที่เขาถามอยู่เขาเห็นเขาก็คงโอ้โอเคเข้าใจแล้ว
นี่คือวิธีเทียบนกนะครับ
วิธีเทียบนก
แต่ เอาเอาแบบง่ายๆเลยนะครับ หลักการเพาะนกก็คือเอานกสองตัว ที่เราคัด
ค่ะ
ที่ ว่าว่าที่ที่จะเป็นแม่พันธุ์
ค่ะ
กับว่าที่พ่อพันธุ์ของเราเอามาเทียบกันแบบนี้นะครับแล้วก็คลุมผ้า
ค่ะ
คลุมผ้านะครับ ให้เหลือด้านด้านที่กรงชนกัน นะครับ
ก็คือโลกทั้งใบให้มีแต่เขาสองตัวเท่านั้น
ใช่แล้วก็ห้ามมีสิ่งอื่นรบกวนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็น้ำกับอาหารให้ไว้เลย
ค่ะ
ให้ไว้เลย พยายามอย่าไปรบกวนเขานะครับ คอยดูเขาตอนกลางคืนสักผ่านไปสักสองสามวันก็คอยสังเกตเขาว่าเขานอนคู่กันไหม
น้อยไปหรือเปล่าสองสามวัน
ก็บางตัวก็ เออ
เป็นปีก็มีเนาะของเราเนาะ
ใช่บางตัวเป็นปีก็ไม่เข้ากันก็มี
ค่ะ
บางตัวสองสามวันเข้ากันก็มี
อืมอืมอืม
อ่า แล้วก็กลางวันก็คอยสังเกตว่าตัวเมีย เรียกรังไหม
อืม
ถ้าตัวเมียเรียกรังก็แสดงว่าอ่าต้องการผสมแล้วอะไรอย่างเงี้ย
แต่พี่ยักษ์เขาเรียกลงปีกอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่
เรียกเขาเขานอนฟักไข่อยู่แล้วแต่คือเขายังไม่เคยใกล้ตัวผู้
แต่ สาเหตุที่เราทำอย่างนี้เพราะว่าพี่ยักษ์ไม่เหมือนชาวบ้านเขาพี่ยักษ์เป็นสายดุ นะครับ ต่างคนต่างสายดุทั้งคู่นะครับ ก็ต้อง
ก็คอยว่ากันว่าเขาจะอยู่ด้วยกันได้ไหม
ค่อยๆดัดนิสัยไปนะครับ
จ้ะ โอเคฝากไว้ให้คิด
หรือบางคนบอกว่าปล่อยใส่กรงเดียวกันเลยได้ไหมได้ครับ อันนั้นก็ได้ครับ ถ้าคุณ ไม่คิดจะ save นก การ save นกต้องเอามาจดนะครับเป็นการ
อืม ค่ะ
save นกว่า เพราะว่าถ้ามันเข้ายังเข้ากันไม่ได้ก็คือไม่ต้องปล่อยเข้า มันก็ลดปัญหาการตีกัน
อือฮึ
ครับ แต่คือว่าบางคนถามว่าปล่อยเข้ากันได้ไหม ได้ครับ ปล่อยเข้ากัน ปล่อยเข้ากันก็ปล่อยตีกันไปเลย ตีกันจนกว่าจะแพ้ ถ้าตัวผู้แพ้ก็คือจบใช้ไม่ได้ แต่ถ้าตัวเมียแพ้ก็ต้องดูอีกแล้วว่านกคุณอ่วมมากไหมแต่ถ้านกคุณอ่วมไม่มาก
อืม
มันก็ทับกันได้ แต่ถ้านกกว่าจะแพ้กันนกอ่วมก็จบอีก นั่นนั่นคือแบบเพาะแบบง่ายๆ เพาะแบบ ตามมีตามเกิด นั่นคือเพาะแบบนั้น
อืมอืมโอเคเราไม่ได้ว่าใครนะแต่คือว่ามันมีหลายสไตล์
อ่ะกันนี้ก็จะบอกว่าเลือกเอาตามความถนัดของคุณถ้า
มีประมาณสามสี่อย่างเลือกเอาค่ะ
ใช่รอเวลาได้ก็แบบนี้จะเป็นการ save นกมากกว่า
โอเค
อ่า จะเป็นการ
รอลุ้นกันต่อไปนะคะทุกคนสำหรับท่านที่ติดตามพี่ยักษ์มาโดยตลอดนะคะหรือติดตามเจ้าบีมาโดยตลอดนะคะ
เพราะว่าเราก็อยากได้ พี่ยักษ์ตัวน้อยๆขึ้นมานะครับ เราก็เลยต้องทำแบบนี้นะครับ
เดี๋ยวเราจะทำห่วงขาเลย
เราจริงๆอ่ะ เราต้องการเพาะนกให้เยอะมากแต่เรา มัน
เราไม่ได้ว่าเพาะอะไรก็ได้ไงทุกคน
ใช่ เราต้องเพาะเป็นสายสายของเราคือสายนะครับ ที่เราตั้งใจเพาะของเรานะครับ จะไม่เหมือน ทั่วๆไปนะครับ คือการเพาะนกของแต่ละฟาร์มนะครับ มีเอกลักษณ์อย่างของพี่อ้วนนะครับ ที่เพาะก็คือหนึ่งนกหายาก
ค่ะ
หายากแบบไหนดิวตัน สามกุก คูอ่าง ใช่ไหม
อืม
เทพนม
อืม
ใช่ไหมโอเค
อืม
เอ่อเนี่ยครับ ก็จะเพาะสายแบบนี้สายที่แบบว่าหายากๆแล้วก็
แล้วก็ตอนนี้ก็เพิ่มนกต่อ
อ่าเพาะสายนกต่อที่เป็นนกต่อของเราทั้งหมดนะครับ เราก็เอามาเพาะแต่ถามว่าทำไมมัน ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะอะไร เพราะเรามีนกต่อตัวผู้เราก็ขาดนกต่อตัวเมียอีก
อืม
อ่า
ก็คือพ่อนกต่อแม่นกนกต่อมันก็เลยต้องเอามาเทียบกันก่อนใช้เวลา
ใช่เพราะว่าต่างคนต่างเป็นสายนกต่อตีกันโอ้โหมันไม่ยอมกันง่ายๆหรอกครับ
อย่างเมื่อกี้คือจิ๊บจิ๊บนะคะ คลิปที่แล้วคือเอาเทียบกันเอาอยู่ด้วยกันนี้จิ๊บจิ๊บไปเลยนะคะ
ตอนนี้ยักษ์แพ้แล้ว ก็จะรอดูว่า
อีกสักสองสามวันเดี๋ยวหนูจะถ่ายให้ดูใหม่ว่าพี่ยักษ์เขาเป็นยังไงบ้าง
ใช่ ตอนนี้บีก็ให้โอกาสบีฝึกไปแต่เราจะ
จ้ะ
ย้ายพี่ใหญ่ออก
โอเคค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามรับชมช่องเราด้วยนะคะ พี่อ้วนนกเขาใหญ่นะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ